สวัสดีค่ะ ทุกคนกลับมาพบกับเบลอีกแล้วนะคะ ที่ช่อง Oh My Channel ค่ะ แล้ววันนี้นะคะ ครัวทำกินทำทานของเราจะมาทำเมนูขนมงาใส้ถั่วแล้วก็ใส้เผือกกันค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะมาล้างถั่วเขียวซีกเลาะเปลือกกันนะคะ ล้างให้สะอาดนะคะ แล้วก็แช่น้ำทิ้งไว้สามชั่วโมงค่ะ ต่อด้วยการล้างทำความสะอาดมันเทศแล้วก็เผือกนะคะ พอเราล้างแล้วก็หั่นเผือกแล้วก็มันเทศเรียบร้อยแล้วนะคะ ส่วนผสมทั้งสามอย่างนี้นะคะ เราก็นำไปนึ่งได้เลยค่ะ ต่อมาเราก็จะมาทำไส้ถั่วกันนะคะ โดยที่เราจะนำถั่วนะคะ ผสมกับกะทิแล้วก็น้ำตาลนำไปปั่นค่ะ พอเราปั่นจนถั่วละเอียดแล้วนะคะ เราก็นำขึ้นตั้งไฟผัดได้เลยค่ะ ในการผัดนะคะ เราจะใช้ไฟกลางค่อนไฟอ่อนนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ไส้ถั่วของเราต่อไปก็จะเป็นไส้เผือกนะคะ ไส้เผือกเราก็ทำเหมือนกันนะคะ เราก็นำเผือกที่นึ่งสุกแล้วนะคะ ไปปั่นใส่กะทิแล้วก็น้ำตาลแล้วก็นำมาผัดเหมือนกันกับไส้ถั่วค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ ปิดเตาได้เลยค่ะ ต่อมานะคะ เราจะมาทำในส่วนของแป้งค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราก็นำน้ำเดือดค่ะ ผสมกับน้ำตาลแล้วก็เกลือนะคะ เริ่มลงมือผสมแป้งกันเลยค่ะ นี่เลยค่ะ แป้งข้าวเหนียว หนึ่งร้อยแปดสิบ กรัมค่ะ แล้วก็ตามด้วยแป้งข้าวเจ้า ยี่สิบห้า กรัมนะคะ ตามด้วยผงฟู หนึ่งช้อนชาค่ะ แล้วเราก็จะเติมกะทิลงไปนะคะ ห้าสิบ กรัมค่ะ แล้วก็มันเทศ หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัมค่ะ จากนั้นเราก็นวดให้ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันนะคะ นวดแป้งให้เข้ากันประมาณนี้นะคะ จากนั้นเราก็ค่อยๆเติมน้ำที่เราผสมไว้ลงไปนะคะ หลังจากนวดแป้งเสร็จนะคะ เราก็พักแป้งไว้ประมาณ สามสิบ นาทีค่ะ ขั้นตอนต่อมานะคะ เราก็จะมาปั้นไส้ของขนมงากันค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะมาปั้นแป้งกันนะคะ พอเราได้ในส่วนของไส้แล้วก็แป้งนะคะ เราก็มาห่อกันเลยค่ะ พอเราปั้นขนมงาเสร็จเรียบร้อยนะคะ หน้าตาก็จะประมาณนี้นะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะนำขนมของเราไปทอดค่ะ เคล็ดลับการทอดขนมงานะคะ เราจะไม่ใช้น้ำมันพืชนะคะ เราจะใช้น้ำมันปาล์มค่ะ อุณหภูมิไฟที่เราใช้นะคะ ก็จะเป็นไฟกลางค่อนไฟอ่อนค่ะ เสร็จพร้อมเสิร์ฟค่ะ ขนมงาใส้ถั่วแล้วก็ใส้เผือกของเราค่ะ เหมือนเดิมค่ะทุกคนฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้เบลด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ